การรอนะคะทางท่านผู้สื่อข่าวเพื่อที่จะนำเสนอ จากที่ได้ฟังนะคะทาง กลุ่มผู้เป็นตัวแทนได้กล่าว ได้เดี๋ยว
คิดว่า
ค่ะ
คิดว่าการเปิดเหมืองในครั้งนี้นะคะการเปิดเหมืองของคิงเกตค่ะ ต้องให้กพลรัฐแล้วก็รัฐบาล ชุดนี้นะคะได้ต้องได้เข้าใจว่านี่ไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์แต่ว่ามันคือการเริ่มจากติดลบนะคะคนในพื้นที่ยังไม่เคยได้รับการเยียวยาใดๆเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีการตรวจสอบข้อเรียกร้องของเราเนี่ยขอให้มีการเริ่มกระบวนการใหม่ทั้งหมดนั่นหมายความว่าคุณต้องตรวจสอบสิ่ง สิ่งเลวร้ายทั้งหมดที่ได้ทำมาตลอด ยี่สิบ ปีเป็นยี่สิบปีที่ผ่านมานะคะต้องถูกต้องรื้อออกมาทั้งหมดนะคะเพื่อตรวจสอบทั้งหมดคือ ถ้าทำไม่ได้เยียวยาไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะคะ
ค่ะขอบคุณน้องหญิงนะคะขอเรียนเชิญ
ยืนยันว่า
ครับ
ทางท่านผู้นำฝ่ายค้านค่ะ
ครับขอบคุณดรอิ่มธีรรัตน์สมเด็จบัณฑิตนะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยที่ได้มา เป็น จุดเชื่อมระหว่างพวกเรา นะครับผมหมอชลน่านครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน วันนี้เนี่ยพวกเรานะครับมีพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลท่านสสธีรชัย พันธุมาศนะครับ ซึ่งท่านติดตามเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิดอยู่ในกรรมการกรรมาธิการปปชลงไปในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้หนึ่งที่ ได้อภิปราย เรื่องเหมืองทองนะครับ ในการอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้งที่ผ่านมาร่วมกับสสน้ำจิรพร นะครับสิทธินุภัยในนามพรรคเพื่อไทย หลังจากที่เราได้รับเรื่องจากทาง กลุ่มป้องกัน สิทธิเรียกร้องสิทธิเรื่องของเป็นเจ้าของแร่ของพวกเรานะครับที่ที่สภาแล้วก็นำเรื่องนี้เข้าสู่การอภิปราย มีท่านสงครามเลิศกิจเลิศไพโรจน์ครับจากพรรคเพื่อชาตินะครับมาร่วมด้วย เมื่อสักครู่ท่านพันตำรวจทวีสอดส่องนะครับเลขาพรรคประชาชาติวันนี้ ท่านสุพจน์อาวาสในนามของพรรคประชาชาติก็เป็นตัวแทน เข้ามาร่วมรับ ฟัง รับเรื่องจากพวกเราด้วยก่อนอื่นก็ขอต้อนรับนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ ตรงนี้เนี่ยเป็น พื้นที่ของพรรคเพื่อไทยนะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทุกท่านได้มาใช้ให้เป็นประโยชน์กับกับพวกเรา กับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความเคารพยิ่งนะครับด้วยความขอบคุณยิ่ง ขอบคุณทางพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับที่ได้มาใช้พื้นที่ของพรรคเพื่อไทยเรา นะครับเราเราจะใช้พื้นที่ที่ทำการของแต่ละพรรคแล้วก็ที่รัฐสภานะครับในการรับเรื่อง เราร้องทุกข์จากพวกเราถ้ามี ประชุมส่วนใหญ่เราจะใช้ที่ อาคารรัฐสภาเป็นหลักนะครับ สิ่งที่ได้รับฟังจากพวกเราเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ต้องขอ แสดงความเห็นใจนะครับ ในสิ่งที่เราได้ พบและประสบกับปัญหา นะครับที่เกิดขึ้นจากการทำเหมืองนะครับ ก่อนที่ผมจะลงรายละเอียด มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่พรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับได้ต่อสู้ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยนะครับ หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านไปสนับสนุนการเปิดเมือง อาจจะเข้าใจเช่นนั้น แต่นั่นคือความเข้าใจผิด นะครับสิ่งที่เราได้ นำเสนอและอภิปรายไปเนี่ย พลเอกประยุทธ์นะ ครับประเทศชาติแล้วเนี่ยยังทำลายพวกเราด้วย ใช้พวกเราเป็นเครื่องมือ เป็นข้ออ้าง เป็นข้ออ้าง ว่าจะปิดเหมือง มาอ้างเรื่องสุขภาพเรื่องมลภาวะมลภาวะเป็นพิษสิ่งแวดล้อมเรื่องน้ำเรื่องโลหะหนักเรื่องสารหนูเรื่องแมงกานีสต่างๆเป็นข้ออ้าง ไปปิดเหมืองทั้งทั้งที่ปกติเนี่ยก็ใช้กฎหมายปกติปิดอยู่แล้ว แต่ไปใช้กฎหมายพิเศษ อารยประเทศเขาไม่ยอมรับ เพราะถือเป็นกฎหมายที่ไม่ออกโดยรัฐสภา อันนั้นคือข้อหาหนักเราเลยไปตีไปจุดนั้นว่าคุณทำผิดนะ ที่ใช้กฎหมายที่ไม่มีใครยอมรับไปปิดเหมืองโดยใช้พี่น้องประชาชนเป็นข้ออ้าง บทพิสูจน์เป็นยังไงครับ การใช้ตรงนั้นเนี่ยผมเป็นคนอภิปรายหลังจากดรสุทินคลังแสงเปิดประเด็นไปเนี่ย ผมใช้ประเด็นคำว่าฮุบเหมืองเลย ต้องการฮุบเหมือง นะครับโดยอ้างพวกเราปิดแล้วก็อาจจะหาทุนมา สุดท้ายไปไม่ได้โดนฟ้อง นะครับ โดนคิงเกตร้อง เรียกร้องค่าเสียหายจาก โดยใช้กระบวนการอนุญาโตตุลาการไปไม่ได้สรุปแล้วก็ต้องกลับมาเปิด เหมือนที่เราเห็นใช่ไหมครับ นั่นคือการอ้างมิติสุภาพของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดจากความจริงใจในการที่จะแก้ปัญหามิติสุภาพมิติสิ่งแวดล้อม มิติของผลกระทบความแตกแยกในสังคมเนี่ย ถ้าเขา จริงใจเรื่องนั้นเนี่ยเขาต้องยึดพวกเราเป็นหลักใช่ไหมครับในการที่จะ ดูว่าจะเปิดไม่เปิด แต่นี่พอสู้ไม่ได้กลับจะเอาเป็นแลกในการที่จะให้คดียุติ เพื่อตัวเองจะต้องไม่ชดใช้อันนี้ผมเล่าต่อหน้าสื่อก็แล้วกัน ผมไม่กลัวฮะที่เขาจะฟ้องจะร้องอะไรแต่ว่านี่คือบทบาทการตรวจสอบมันเป็นเช่นนั้นจริงๆข้อเท็จจริงก็คือพวกเราที่อยู่ตรงนี้ฮะเป็นหลักฐานได้เลย เป็นประจักษ์พยานประจักษ์พยานคือพยานบุคคลบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่นะที่คุณเอาผมไปอ้าง เอาพวกเราไปอ้างแต่ไม่ได้ทำต่อเนื่องให้เหมือนกับที่อ้าง นะครับ การปิดเนี่ยนะครับ ถ้ามีเหตุที่ควรปิดก็ใช้กฎหมายปกติก็ดูแลพวกเรา เสมือนที่พวกเราได้ร้องขอใช่ไหมครับอย่างน้อยก็ต้องมีการเยียวยา สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เข้าไปแก้ปัญหาที่เป็นเหตุไม่ว่าจะเป็นมลภาวะไม่ว่าฝุ่นนะครับเสียง น้ำสิ่งแวดล้อมมิติอื่นๆการทำมาหากินมันกระทบหมดนะครับทั้งมิติทั้งด้านเศรษฐกิจก็คือการทำมาหากินพวกเราเนี่ย มะม่วงที่เราจะส่งออก นะครับ มาตรฐาน จี เอ พี เนี่ยทางทางการเกษตรนะครับ มาตรฐานการทางการเกษตรที่ดีเนี่ยนะครับ จี เอ พี เนี่ยเขาก็ไม่ให้เพราะมันเป็นเงื่อนไขให้ไม่ได้มันติด ถ้าเขาให้เขาก็โดนหนึ่งห้าเจ็ด ไม่ใช่ความผิดของเขานะมันเป็นข้อกฎหมาย อันนี้ก็ต่างฝ่ายต่างยึดข้อกฎหมายแต่พวกเราเองเนี่ยได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นประเด็นที่พวกเราเราข้อเสนอมาเนี่ย สิ่งแรกสุดนะครับ ประเด็นเอ่อที่ที่ชื่ออะไรนะ อ่าเสนอมาเรื่องกฎหมายเหมืองแร่นะกฎหมายแร่ไอ้กกรนะครับ กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เนี่ย เอ่อเป็นเจ้าของ เราบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีประเด็นน่าสนใจอันนี้ผมขออนุญาตรับไว้เดี๋ยวจะให้ทาง กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องนะครับและทางสสพรรคร่วมฝ่ายค้านเราได้ศึกษาว่า จะมีประเด็นไหนประเด็นอะไรที่จะต้องแก้ ถ้าจะมีข้อเสนอเขียนมานะครับ ไม่ต้องไม่ต้องถกละพอละเดี๋ยวคุณหมอไม่มีเวลาต้องขออภัยคุณหมอมีเวลามีมีประชุมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมีเอกสารเนาะอันนี้เพียงว่ารับแล้วก็เติมเต็มนะเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกยาวเรื่องแก้กฎหมายเนี่ย อันนี้อันนี้ขอรับเรื่องนี้เรื่องแรกก่อนนะนี่สำคัญนะครับเพราะว่า ทุกอย่างต้องเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย ถ้ากฎหมายเขียนออกมาอย่างไรเนี่ย ทุกคนต้องถือปฏิบัติอันนี้อันนี้รับด้วยความเต็มใจยิ่งนะครับพวกเราที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะช่วยกันทำไปดูมุมว่าจะแก้ประเด็นไหนอย่างไรนะครับ ประเด็นที่สองครับข้อเสนอของพวกเราที่จะให้พรรคร่วมฝ่ายค้านเรานำเข้าสู่การอภิปราย นะครับโดยเฉพาะเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจ ต้องขอบคุณนี่ที่เป็นข้อมูลเด็ดเลยครับ เราเปิดเผยเรื่องให้รู้เลยแต่ว่าลึกๆที่จะเป็นเนื้อหาที่เราจะอภิปรายเนี่ย พวกเราจะเก็บไว้ รู้เฉพาะพวกเราแล้วก็พวกเราพวกเรานะครับที่จะเป็นประเด็นเด็ดที่ไปเปิดในสภา แต่รู้ว่าเป็นเรื่องนี้แน่นอน ก่อนที่จะเข้าสู่ตรงนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นประเด็นที่จะพอเปิดสภานะครับ เราสามารถนำเสนอต่อสภาเพื่อแก้ปัญหาให้พวกเราได้ไม่ว่าจะเสนอผ่านญัตติเสนอผ่านกระทู้ เสนอผ่านกรรมาธิการเนี่ยเราจะทำให้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการ ชดเชยเยียวยาการศึกษาเรื่องของ buffer zone หรือ safe zone เนี่ยนะครับ อันนี้ต้องใช้กลไกของกรรมาธิการการศึกษา ว่า ผลการศึกษาออกมาแล้วเนี่ยเราเสนอให้รัฐบาลไปปฏิบัติเพราะว่ากรรมาธิการเขาจะมี หน้าที่และอำนาจตามกฎหมายที่สามารถใช้อำนาจนะครับในการศึกษาในการพิจารณาติดตาม มีกฎหมายรองรับเป็นรัฐธรรมนูญรองรับเหมือนที่ท่านธีรชัยเดินทางไปพื้นที่นะครับนั่นก็ใช้กลไกตรงนี้ เราก็จะรับให้นะครับทำให้ ประเด็น ประเด็นเรื่องของแก้ปัญหารายละเอียดนะครับนั่นก็จะเป็นกลไกที่ทำให้ได้ในช่วงไม่ใช่แม้ไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ก็จะทำให้ช่วงนี้เนี่ยกรรมาธิการทำงานอยู่ มีอะไรที่เรารับแล้วจะส่งให้กรรมาธิการในช่วงนี้ได้ก็จะส่งก็จะเชิญพวกเราไปให้ข้อมูลนะครับ ตามตามไปให้ข้อมูลในกรรมาธิการแต่ละคณะ ถ้าเป็นมิติสุขภาพเราอาจจะส่งให้กรรมาธิการการสาธารณสุขเขาช่วยดูว่า จะมีมาตรการแก้ไขปัญหาเยียวยาพวกเราอย่างไร นะครับวางระบบการรักษาอย่างไรที่ท่านบอกพาราไมด์พาราเซตามอลอะไรพวกนี้ ให้กรรมการเขาไปศึกษานะครับ ว่า วิธีการที่ดีที่สุดคืออะไรพวกโลหะหนักทั้งหลายที่อยู่ในอยู่ใน ร่างกายพวกเราเนี่ยนะครับตรงนี้ก็อาจจะส่งให้กรรมาธิการเข้าไป โดยสรุปนะครับขออนุญาตรับเอาข้อเสนอของทุกท่านนะครับที่มาวันนี้โดยเฉพาะห้าประเด็นหลักบวกกับเรื่องกฎหมาย นะครับไว้เป็นดำเนินการต่อ นะครับเพื่อที่จะได้ช่วยแก้ปัญหาให้กับพวกเราและที่สำคัญเนี่ยแก้ปัญหาเชิงระบบทั้งหมดด้วย นะครับแก้ปัญหาเชิงระบบทั้งหมดนั่นหมายว่าการที่จะมีการสร้างงานสร้างรายได้จากสินทรัพย์ของประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ ทำได้ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของทุกคนต้องได้ประโยชน์ โดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบ ที่อยู่รอบๆจะต้องได้รับการดูแลเยียวยาไม่ให้ได้รับผล กระทบได้ ต้องคำนึงถึงจุดนี้นะครับจริงอยู่นั่นเป็นแสนล้าน แสนล้านมากกว่าชีวิตพวกเราไหมมันเทียบกันไม่ได้ มันเทียบกันไม่ได้ คุณค่าของชีวิตเนี่ยมันตีราคาไม่ได้นะครับโดยเฉพาะมิติของวิถีชุมชนต่างๆก็ด้วยความเคารพนะครับผมเองก็ขออนุญาตที่จะรับทุกเรื่องทุกราวเอาไว้เพื่อดำเนินการในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้านอ่ะเชิญท่านธีรชัยครับ
ค่ะทางพี่ชัยชัยจะพูดสักนิดนึงนะคะและหลังจากนั้นค่ะทาง ตัวแทนของกลุ่มเครือข่ายผู้ป่วยเนี่ยค่ะจะขออ่านข้อเสนอห้าข้อสุดท้าย แล้วนะคะเพื่อที่จะก่อนยื่นหนังสือให้กับพวกเรานะคะก็ขอเชิญพี่ธีรชัยค่ะ
กับท่านผู้นำฝ่ายค้านท่าน หัวหน้าพรรค นะตัวแทนพรรคการเมืองไทยเพื่อชาตินะครับท่านพี่น้องประชาชนที่มาร้องเรียนในวันนี้ขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนที่ยังไว้ใจพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ ให้พวกเราได้ดำเนินการเรื่องความเดือดร้อนของท่านและความไม่เป็นธรรม ในเรื่องของการทำเหมืองหรือการที่มีการสัมปทานต่างๆมันมีเยอะมาหมดตั้งแต่ยุคอดีตเป็นจำบันแล้ว มาถึงยุครัฐบาลคสช.ก็ยังสืบทอดตรงนั้นมาอีกในการที่จะทำเหมืองต่อไป กระบวนการที่ผมได้ศึกษามามีโอกาสได้ไปลงพื้นที่ในฐานะกรรมาธิการแต่กรรมาธิการไม่ใช่ฝ่ายค้านอย่างเดียวนะครับมีฝ่ายรัฐบาลด้วยความเห็นแตกต่างกันในส่วนนี้แต่ผมได้ไปดูได้เห็นปัญหาได้เห็น บ่อเก็บกักแรกที่หนึ่งที่สองที่มีการย้ายได้เห็นจุดที่มีการรั่วซึมไปยังบ่อบัวที่นาต่างๆได้มีผู้มาให้ข้อมูลตามภาพเหล่านี้เป็นคลิปวิดีโอเราก็ได้ได้มีโอกาสได้คุยได้สัมผัสทั้งฝ่ายทางเหมืองแร่ฝ่ายข้าราชการและก็ฝ่ายกลุ่มอื่นที่ได้รับผลกระทบและไม่ได้ผลกระทบที่แตกต่างจากกลุ่มพวกเรา ผมได้เห็นมุมมองต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่า ประเทศเรานั้นคุ้มหรือไม่ที่ จะได้ ส่วนแบ่งประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากกำไรการทำเหมืองแร่ขึ้นมาแต่ทิ้งสารพิษ ไว้ให้กับพวกเราชั่วกาลสารนะครับ ในบ่อเกี่ยวกับแร่ที่มีเกี่ยวกับแร่อยู่แล้วถ้าถ้าว่าบางบ่อไม่มีบ่อที่หนึ่งไม่มีการรอง ใต้บ่อบ่อที่สองรองแต่ว่าไม่สมบูรณ์มีฉีกขาดมีอะไรขึ้นมานั่นคือน้ำจะทะลุไปจากพวกเราแล้วเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมา สิ่งที่ผมได้ไปฟังในพื้นที่ก็คือเห็นในเรื่องของ การฝุ่นละอองนะครับที่ได้รับการบอกเล่าจากพวกเราในหลายมุม เราได้เห็นในส่วนเสียงที่ดังมาก และก็ร้องไปไม่เป็นผล ผมได้เห็นถึงกระบวนการตั้งกองทุนซึ่งตามกฎหมายบอกว่าจะต้องมีการตั้งกองทุนแต่เรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรทั้งหมดแต่พวกเราไม่สามารถเข้าถึงเข้าถึงเฉพาะกลุ่มที่สนับสนุนในส่วนของคนที่จักต้องการทำเหมืองแร่ ผมได้เห็นกลุ่มพี่น้องที่ ได้รับประโยชน์จากการเป็นลูกจ้าง ซึ่งมักจะหนุนในส่วนนั้น ความเห็นเหล่านี้ มันปกปิดไม่ได้เลยว่ามีความแตกแยกของชุมชนในพวกเรามีประมาณ ห้าพัน หกพัน คน และได้เห็นผลการสำรวจ ได้ไปดูกระบวนการผลิตสิ่งเหล่านี้มีปัญหาจริงๆและที่ทราบภายหลังก็คืออะไรไหมครับ รัฐบาลมีการออก อาญาบัตรหรือต่ออาญาบัตรพิเศษไปอีกสี่แปลงเป็นพันไร่แล้วก็อีกหนึ่งแปลงเป็นแร่ควอตซ์ถูกไหมครับเป็นแร่ควอตซ์อันหนึ่งในส่วนนี้ได้ทองคำอีก ตรงนี้ถามว่า ประเด็นปัญหาที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้สั่งปิดโดยใช้อำนาจพิเศษ ไม่ใช้กฎหมายปกติ ปัญหาที่อ้างคือเรื่องสุขภาพเรื่องกระทบสิ่งแวดล้อมแต่ยังไม่มีการแก้ไข แต่ต่อให้อีกแล้วอีกสี่แปลง ถามว่านี่คือเหตุผลชอบธรรมหรือว่าขัดแย้งอย่างสิ้นเชิง ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันยังไงก็อธิบายยาก นะอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องที่ทางบริษัท คิงเกตได้ประกาศเหมือนเหมือนทำนองว่าเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆมันจะตีความได้หรือไม่ว่าจะต้องยุติปัญหากฎหมายด้วยหรือไปออกกฎหมายเพื่อจะให้ไม่มีปัญหาต่อไป เรื่องนี้ผมเคยตั้งคำถามในสภาตรงนี้ขอตั้งคำถามไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะทำอย่างนั้นถ้าเคลียร์ปัญหากฎหมายออกถามว่าพวกเราอยู่ตรงไหนครับ มันไม่มี และเรื่องการเยียวยาต่างๆก็ไม่เกิดขึ้นอีก ผมเข้าใจผมลงพื้นที่บอกจ่ายพาราจ่ายจ่ายคลามายแก้คันจ่ายพาราแก้ปวด มันไม่ใช่ในการรักษาในในส่วนนี้จากพวกเราเยียวยาพวกเราผลกระทบจากการทำมาหากินพวกเราก็บอกมาแล้วใช่ไหมครับเราวิถีที่เราเปลี่ยนแต่ประโยชน์ได้รับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศชาติเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันคุ้มไหมแล้วทิ้งทิ้งสารพิษไซยาไนด์ทิ้งสารพิษสารหนูไว้กับเราทั่วกระบาสารแบบนี้มันคุ้มไหม มันไม่มีทางคุ้มได้เลยดังนั้นเรื่องนี้ในผมในฐานะส่วนหนึ่งของพรรคฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลเราก็ครั้งที่แล้วเราเราเริ่มแล้วในการที่เข้าไปร่วมอภิปรายและคิดว่าเราจะตามติดและในส่วนผมในฐานะกรรมาธิการปปชในเรื่องทุจริตประพฤติมิชอบ ตอนนี้ทราบว่ามีผู้มาร้องเรียนแล้วนะครับและเดี๋ยวแล้วก็คิดว่าผมจะเป็นผู้รับผิดชอบเองครั้งก่อนที่แล้วเราไม่ได้รับผิดชอบ นะครับไม่ได้เป็นเรื่องโดยตรงแต่นี้ผมจะรับผิดชอบเองแล้วก็จะช่วยดำเนินการและจะเชิญพวกเรานะครับไปให้ข้อมูลและอาจจะไปอีกครั้งหนึ่งไปดูพื้นที่แล้วดูในประเด็นที่เรายังไม่ทราบ และสู้ในถึงในข้อเท็จจริงที่เป็นจริงนะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริงจากจินตนาการหรือจากการบอกเล่า นะครับผมเชื่อว่าถ้าเรายืนหยัดใช้จิตใสๆใจนิ่งๆแล้วก็ เดินหน้าอย่างเต็มที่ถึงแม้ไม่ว่าจะใหญ่ขนาดไหนประเทศของออสเตรเลียก็ไม่ได้ทำเหมืองแร่กันเยอะเขาเชี่ยวชาญก็จริงแต่ประเทศเขาก็ไม่ค่อยมีละทำไมเราไปให้อาชญาบัตรถึงอีกหกแสนไร่และอีกหนึ่งล้านไร่อีกสิบกว่าจังหวัดถูกไหมครับ แล้วเขาบอกว่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรมที่อภิปรายเขาชี้แจงว่าเมื่อก่อนนั้นที่ให้เป็นแสนไร่เนี่ยได้เพียงแค่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ผมไปถามเขานะครับที่ไปลงพื้นที่เขาบอกว่าขึ้นเครื่องบินไปใช้สำรวจลงมารู้แล้วว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ไอ้แสนไร่ตอนนี้เนี่ยหกแสนไร่ตอนนี้มันจะได้อีกเยอะมากที่เขาจะต่อไปยังอาชญาบัตรพิเศษ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ไอ้หกแสนไร่เนี่ยแต่ละแสนไร่เนี่ยคนอื่นจะประมูลไม่ได้นะครับ ใครสำรวจคนนั้นได้นะครับนี่คือการเอื้อต่อทุนใหญ่หรือไม่ นะครับเรามาดูกันและผมจะติดตามร่วมกับพรรคฝ่ายค้านครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่ธีรชัยนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปค่ะขอเชิญทางท่านผู้นำนะคะได้ยืนทางฝั่งนี้เพื่อที่จะเอ่อได้ร่วมกันรับมอบหนังสือและระหว่างนี้ทางคุณเปิ้ลคุณโรสนะคะก็จะอ่านข้อเรียกร้องอีกห้าข้อสุดท้ายนะคะก็ต้องเรียนว่าจากการทำงานอย่างหนักของทางพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะโดยทางพรรคเพื่อไทยท่านสสจิรพรสินธุไพรวันนี้ได้ประสานเรื่องราวเข้ามานะคะก็จะนำข้อมูลที่รับนั้นไป อภิปรายต่อในสภาผู้แทนราษฎรขออนุญาตพี่หมอ เดินเข้าทางนี้ได้ไหมคะ ค่ะ
ให้เห็นภาพแบบนี้เขาอยากให้เห็นภาพแบบชาวบ้าน
แล้วก็จะได้เห็นภาพที่มีผู้ได้รับผลกระทบมีบาดแผลอยู่ทางด้านหน้าด้วย มาทางนี้เลยค่ะ พวกเราเอาเอาเก้าอี้ไปข้างหลัง อันนี้ไปด้านหน้าเลยค่ะให้ไอ้ไวนิลนี่ไปด้านหน้าเลยค่ะ เดินไปเลย พี่หมอเชิญด้านนี้ค่ะ ทางด้านนี้ ไวนิลทางด้านนี้เลยค่ะ
เอาไง เฮ้ยเอาไง อ๋อ น้องเราเราเราอยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่ไงน้องก็ไปอยู่ข้างหลังเนี่ยใช่อ่ะ
ใช่
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องมาข้างหลังทางทางทางชาวบ้านมาข้างหลัง
โอเค เอาพวกเรามา
เดี๋ยวให้ชาวบ้านมาข้างหลัง
เนี่ยทางนี้ดีกว่าอ้อ
ต้องช่างช่างดูช่าง ต้องต้องดูกล้องครับต้องดู กล้อง
พวกเราก็ยืนด้านนู้นด้วย ผมว่าอาจจะนี้ ตรงนี้อ่า
ทางนี้เลยครับทางนี้เลย
ได้
นะครับ
ให้เขายื่นตรงนั้นมาให้เขายื่นกับน้องหญิง เข้ามาเลยจ้ะเข้ามาเลยเข้ามาเข้าช่องว่างนี่มาเลยพวกเรามา
ค่ะ
หรือพี่พี่หมอที่อยู่ด้วยผมไหม ได้ได้
ค่ะขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวบ้านที่ที่ได้รับผลกระทบมาในวันนี้นะคะก็ จะมีข้อเรียกร้องอยู่ห้าข้อค่ะข้อที่หนึ่ง ให้มีการจัดทำการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม สังคมสุขภาพทั้งในส่วนของเหมืองแร่และในส่วนของโรงประกอบโลหกรรมเนื่องจากตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมได้กำหนดให้กิจกรรมกิจกรรมการทำเหมืองแร่ทองคำต้องทำ อี เอช ไอ เอ ทั้งในส่วนของเหมืองแร่และโรงประกอบโลหกรรม แยกออกจากกันเป็นสองฉบับนะคะคือในส่วนของโรงประกอบโลหกรรมก็ต้องทำและในส่วนของ ตัวเหมืองบ่อเหมืองก็ต้องทำ ข้อที่สอง ให้มีการตรวจสุขภาพของประชาชนโดยรอบพื้นที่อย่างกว้างขวางและละเอียดถี่ถ้วนเพื่อหาสารพิษและโลหะหนักที่สัมพันธ์กันกับการทำเหมืองแร่ทองคำเพื่อเป็น เพื่อเป็นฐานข้อมูล ที่จะอนุญาตให้กับบริษัทในการเปิดใหม่ ให้มีการจัดทำพื้นที่แนวกันชนและพื้นที่ปลอดภัยจากผลกระทบด้านต่างๆโดยเหมืองจะต้องอยู่ห่างจากชุมชนในรัศมีที่ไม่น้อยกว่าห้ากิโลเมตร สี่ ให้มีการสอบวินัยและดำเนินคดีต่ออธิบดีกพลและข้าราชการในกพลตามประมวลกฎหมายอาญาหนึ่งห้าเจ็ด และฐานความผิดอื่นๆเสียก่อน โทษฐานที่อนุญาตประทานบัตร ใบประกอบโลหกรรม และอาชญาบัตรพิเศษ และใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องอื่นๆให้กับบริษัทกลับมาเปิดเหมืองใหม่โดยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแร่ฉบับใหม่โดยเฉพาะกรณีที่ไม่จำแนก แยกแยะเขตแหล่งแร่เพื่อทำการเหมือง ออกจากพื้นที่ ที่ควรสงวนหวงห้าม ไว้ตามมาตรา สิบเจ็ด วรรค สี่ และมาตราที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ข้อที่ห้า นำข้อมูลผลกระทบที่เกิดขึ้นตามที่ได้กล่าวมานี้ไปอภิปราย ไม่ไว้วางใจในรัฐบาลชุดนี้เพื่อที่รัฐบาลชุดนี้จะต้องรับผิด ชอบกับการกระทำของตน ที่ใช้อำนาจพิเศษไปสั่งปิดเหมืองแล้วไม่ ไม่ยอมต่อสู้ให้ถึงที่สุด ในชั้นอนุญาโตตุลาการเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนในบ้านเมือง ที่จะมี ที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการ ปลอดเหมืองแร่ทองคำ แต่กลับยินยอมอย่างง่ายดายให้กับบริษัทเปิดเหมืองใหม่เพื่อแลกกับการที่รัฐบาลชุดนี้จะไม่เสียค่าโง่ โดยไม่มีการปรึกษาหารือรับฟังความคิดเห็น ร่วมตัดสินใจตรวจสารพิษและโลหะหนักในคน และในระบบนิเวศสภาพระบบนิเวศและสภาพและสภาพแวดล้อม และชดใช้เยียวยาค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทำเหมือง มาก่อนหน้านี้ประชาชนในพื้นที่แต่อย่างใด
ค่ะนี่ก็เป็นข้อเรียกร้องห้าข้อที่เครือข่ายของพวกเราได้มายื่นต่อตัวแทนพรรคฝ่ายค้านนะคะเดี๋ยวขอ เชิญพี่โรจน์นะ
ในพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
มีของ เสรีรวมไทย มีที่อยู่ที่ประสานงานหมดแล้วเนาะ
ค่ะ ก็คิดว่าเดี๋ยวพี่น้องเราก็จะตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะก็
ก่อนหน้านั้นก็จะทำให้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ทางทางกรรมาธิการก็จะลงไป
ฝากเรื่องผลกระทบด้วย ค่ะ
ทาง ผู้นำฝ่ายค้านก็อาจจะพาทีมฝ่ายค้านลงมาในพื้นที่เพื่อไปไปสำรวจ
เรื่องเรื่องอิทธิพล
ค่ะแล้วก็รอบนี้เดี๋ยวพาไปฝั่งผู้ได้รับผลกระทบบ้างรอบที่แล้วไปฟังไปทางบริษัท
ใช่ใช่ใช่ได้ได้ได้ ได้
อย่าเสียน้ำตา
สู้เต็มที่เต็มที่เห็นแล้วว่าเป็นทุกข์
ทำยังไงก็ได้ค่ะที่ไม่ให้เหมืองเปิด
ค่ะขอบคุณนะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่วันนี้ได้มาเดินทาง ถึงพรรคเพื่อไทยนะคะก็ เราได้รับมอบภารกิจสำคัญแล้วก็ต้องยืนยันว่าเสียงของทุกท่านนั้นสำคัญเสมอนะคะ แล้วก็เสียงของทุกคนมีความหมายซึ่งทางพวกเราจะนำไปดำเนินการให้ได้เกิดการแก้ไขแล้วก็ตามข้อเรียกร้องที่ได้รับมาให้มากที่สุดนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะ ขอบคุณท่านผู้สื่อข่าวทุกๆท่านด้วยนะคะที่ได้นำเสนอเรื่องราวผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหมืองทองนะคะเหมืองแร่พิจิตรเพชรบูรณ์รวมไปถึงพิษณุโลกนะคะที่วันนี้เป็นตัวแทนจากหลายๆกลุ่มที่เข้ามาด้วยกันก็เป็นความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะเรื่องของชีวิตเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของพวกเราที่เราเรียกร้องกันมามากกว่ายี่สิบปีแล้วนะคะความจริงก็มากกว่านั้นตั้งแต่เริ่มเปิดเหมืองใหม่ๆเลย นั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ติดตาม การทำงานของพวกเราต่อไปด้วยค่ะ
ไม่ทราบว่าใครเป็นอะไรบ้าง แล้วออกไปไป